Hey.
Hey. Hannah, I'm not going. Not now. Not ever.
Why didn't you say this to me when I was alive? My husband and I, we never got a note.
Hey, it's Hannah. Hannah Baker.
Holy shit.
Settle in, because I'm about to tell you the story of my life. More specifically, why my life ended. And if you're listening to this tape, you're one of the reasons why.
This is a wild game of survival.
Is Hannah telling the truth?
Don't believe everything you hear.
Whatever Hannah thought she saw, she lied about it on those tapes because she's a crazy drama queen who just killed herself for attention.
Hannah has secrets, Mrs. Baker.
Hannah's secrets are what killed her.
Maybe I'll never know why you did what you did, but I can make you understand how it felt.
You don't know the whole story.
What else do I need to know? You're just like the rest of them, but I'm not. Everyone is just so nice until they drive you to kill yourself. And sooner or later, the truth will come out.
This is a wild game of survival.
Hi,
it's Hannah.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมารีวิวซีรีส์ที่กำลังฮอตร้อนแรงที่สุดในขณะนี้
เป็นซีรีส์วัยรุ่น
แนว
สืบสวน
โศกนาฏกรรม
จิตวิทยา
ชื่อเรื่อง 13 Reasons Why นะคะพูดถึงเรื่องย่อกันเลย เป็นเรื่องของ Hannah Baker เนี่ยเขาได้ฆ่าตัวตาย แต่ว่าก่อนเขาจะตายเนี่ยเขาได้อัดเทปเอาไว้ 13 เทป ที่พูดถึง 13 เหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงฆ่าตัวตาย แล้วเธอก็เอาเทปชุดนี้ไปฝากไว้ที่คนที่เธอไว้ใจ ให้เขาเนี่ยส่งเทปไปให้คนที่เป็นหัวข้ออยู่ในเทปทั้งหมด แล้วบังคับให้พวกเขาเนี่ยส่งเทปต่อกันไปเรื่อยๆตามลำดับ ซึ่งเคลเจนเซนก็เป็นคนที่แอบหลงรักฮันน่ามาตลอด และวันหนึ่งเขาก็ได้เทปชุดนี้ ซึ่งก็หมายความว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน 13 เหตุผลด้วยที่ทำให้เธอต้องตาย ให้คะแนนเธอ
ให้คะแนนเลยละกันอ่ะให้คะแนนก่อน คือหลายคนให้คะแนนเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ
เยอะมาก
แล้วก็
9ขึ้น ความเห็นเราจริงๆ คือเราให้ 8 มึงก็ให้
ให้
8 ใช่ไหม
ให้8ก็ได้
เอาที่มึงคิดอ่ะกูให้8เว้ย
อันนี้ให้7ละกัน ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีมันดีแต่ที่ให้7อ่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดำเนินเรื่องช้าอืดอาดน่าหงุดหงิดมากเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบดูอะไรที่มันแบบย่อยง่ายเล่าเรื่องแบบป้าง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 
ใช่แบบคือถ้าเรื่องเป็นเส้นตรงก็แบบต้องให้มันแบบสนุกกระชับ
ชอบเรื่องที่กระชับ
แบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครชอบแนวสืบสวนที่แบบต้องเก็บรายละเอียดเก็บ detail เองอะไรเงี้ยเรื่องนี้เป็นคำตอบ
ไปดูได้เลยที่มันอืดอ่ะเพราะทั้งซีรีส์มันมี13ตอนมันก็คือ13ตอนเนี้ยมันคือเนื้อหาในเทปทั้ง13ด้าน ที่พระเอกมันฟังก็รู้คือพระเอกมันก็ฟังทีละวันอะหรือมันอาจจะไม่ได้ฟังทีละวันก็ได้มันอาจจะฟังเป็นเดือนแล้วแบบ3วันฟังทีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะ
ค่อนข้างที่จะอืด
น่ารำคาญ
น่ารำคาญ
พระเอกมาก
ดูกี่วัน
กูก็ดู2วันนะ
ดู2วันใช่ไหมถือว่าดูเร็วอยู่เหมือนกัน
อยากเผือก
มีความ
อยากรู้มากว่าแบบเคลแกทำอะไรวะ มึงทำอะไรเขาคือถ้าถามว่าแบบมันสนุกไหมมันสมควรจะแนะนำให้ดูไหมเราก็แนะนำให้ดูนะ เพราะว่ามันสะท้อนปัญหาสังคมคือรู้ใช่ไหมว่าแบบ high school อเมริกามันไม่เหมือนเมืองไทยที่แบบบูลลี่ตลอดเวลาแบบรังแกคนอะไรอย่างเงี้ยแบบยัดหัวคนเข้าไปในโถส้วม ถ่ายรูปส่งประจานอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาสังคมอเมริกานะเรื่องแบบการแกล้งในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งไปอ่านเม้นต์เด็กอเมริกาอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะ touch เรื่องนี้มากเพราะว่า
มันตรงกับชีวิตประจำวันของเขาไง
ใช่
เดินไปตามทางเดินก็จะแบบเจอพวกนักกีฬาเจอพวกสวย
ถ้าเปรียบกับบ้านเราก็น่าจะเป็นแบบฮอร์โมน
ใช่แต่แบบว่า
แต่เป็นฮอร์โมนที่แบบ
dark มาก
dark มากจะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มาถึงแบบ ป้างเลยอ่ะเรื่องนี้มันจะค่อยๆพาเราจมดิ่งลงไปเรื่อยๆเหมือนแบบค่อยๆ dark ค่อยๆ dark ลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งแบบเหตุผลมากขึ้นเท่าไหร่อ่ะมันจะยิ่งแบบ
มันจะยิ่งดิ่งลงไปอีกอ่ะมันจะยิ่ง
แบบชีวิตมึงแย่ได้กว่านี้อีกไหม
จะมีความรู้สึกแบบหดหู่นิดนึง
ที่ให้อีกอย่างก็คือเรื่องการกำกับภาพใช่ไหม
หนังเรื่องนี้มันดำเนินเรื่องสองเส้นใช่ป่ะ
ใช่
ก็คืออดีตกับปัจจุบันอดีตก็คืออีฮาน่าเนี่ยมันโดนกระทำอะไรมาบ้าง
ใช่
ส่วนปัจจุบันเนี่ยก็คือเหมือนว่าหลังอีฮาน่าตายอ่ะคือพวกเนี้ยมันได้รับเทปแล้วมันรู้สึกยังไงมั่งที่มันได้ฟัง
มีปฏิกิริยาอะไรบ้างมันเล่าได้เข้าใจง่ายอ่ะ
ไม่รู้สึกว่าปวดหัวไม่รู้สึกว่าเวียนหัว
คือมันรู้อ่ะได้จากสิ่งที่เขาแยกออกมา
ถึงแม้ว่ามันจะแบบ
กล้องหมุน
กล้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้ smooth ชอบ
คือคนที่ควรดูใช่ไหมคนที่ควรดูเรื่องเนี้ยมันก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะเอาจริงๆนะ เด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ควรดูเพื่อที่แบบเขาจะได้รู้อะ ว่าแบบเฮ้ยปัญหาของเด็กอะคุณจะแค่พูดว่าแบบ ก็มันเรื่องของเป็นปัญหาของเด็กแค่นิดเดียวมันไม่เป็นไรหรอกแต่จริงๆแบบเด็กคือคนแต่ละคนอะมันรับอะไรได้ไม่เหมือนกันไง
ใช่
คุณจะรู้ได้ยังไงว่าแบบ เขารับไม่ไหวหรือเปล่าหรือเขารับไหวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันพามาถึง rate การดูว่าแบบ rate มันแรงไหม
อายุเท่าไหร่ เอออายุเท่าไหร่คนดูเพราะว่ามันมี EP หนึ่งที่แบบว่าขึ้นเตือนอ่ะขึ้น
ใช่
เตือนอ่ะขึ้นเตือนว่าแบบ
ว่าแบบ มีความรุนแรงทางเพศและภาษาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ต้องให้คำแนะนำบ้าง
คิดว่าถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะแต่ว่า18อะไรเงี้ยดูได้เฮ้ย
ชอชอ
แต่คือก็ไม่อยากให้แบบ rate การดูเพราะว่าเด็กสมัยนี้ก็ดู
เออ
กันหมดแล้วอ่ะ
อืมมันก็ห้ามไม่ได้อะ
ห้ามไม่ได้แต่ว่าหนูก็ต้องมี
เราต้องมีแบบ มันต้องคิดได้อะ
หนูก็ต้องเองนะลูกต่อไปก็เราก็จะมา spoil นะคะ
ถ้าใครยังไม่ดูก็ปิดไปนะคะเพราะเรา spoil
เพราะว่าเราจะ spoil ตั้งแต่เทป1ยันเทป13
ใช่
คลิปนี้ประมาณ1ชั่วโมง
เออ เหมือนแบบเหมือนเราเล่าให้ฟังอ่ะไม่ได้ spoil
เออ
เล่าว่าเราดูอะไร
ยังไงมาค่ะ
ปิดนะคะ
ปิดนะคะ
แล้วก็มา spoil กันค่ะ